คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจัดพิธีถวายปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนแด่พระบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ที่หอประชุมรำไพพรรณีท่ามกลางพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ถาวรชิมเลี้ยง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เป็นประธานในพิธีถวายปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน แด่พระบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สิบหก รูป พร้อมด้วยกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณะผู้บริหาร คณบดี และคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ร่วมเป็นเกียรติและแสดงความยินดีกับพระบัณฑิต ณ หอประชุมรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โดยพระบัณฑิตที่ได้รับถวายปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนในวันนี้ มีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระประหลัดเวชยันต์คิดสัทโธ สอง พระครูประหลัดสุธรรมวัฒน์สิริวันโน สาม พระฉันกันตสีโล สี่ พระกิตสุธีมหาวีโร ห้า พระบุญมากัตตปุโข หก พระประหลัดเลิศฤทธิ์ขานวโร เจ็ด พระมหาวินัยปิยธรรมโม แปด พระกิจชนนกิตติวุฒโธ เก้า พระเกียรติศักดิ์สิรินทโร สิบ พระครูประหลัดเทืองเตชะวันโน สิบเอ็ด พระปรีชาวีรธรรมโม สิบสอง พระวันชัยกิติทโร สิบสาม พระวิชัยวิริยทโร สิบสี่ พระสมบัติปักขาวุโธ สิบห้า พระมหาสุจินขานวโร สิบหก พระอดิศักดิ์อติพัทโท และ สิบเจ็ด นายวรวัฒน์ไม้เขน นามเดิม พระวรวัฒน์ชยธรรมโม ซึ่งหลังจากพิธีถวายปริญญาแด่พระบัณฑิตแล้ว ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ถวายชุดครุยวิทยาฐานะ และถวายย่ามตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยแด่พระบัณฑิต จากนั้นบรรดาพุทธศาสนิกชนถวายช่อดอกไม้ เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับพระบัณฑิตที่ได้รับปริญญาบัตรในครั้งนี้ตามลำดับ ก่อนที่จะเดินทางไปยังพระตำหนักเทาเพื่อร่วมสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด สำหรับการถวายความรู้แด่พระนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีถือเป็นรุ่นสุดท้ายของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยได้ยกเลิกรายวิชาที่ต้องถวายความรู้แด่พระบัณฑิตไปแล้วคงเหลือเพียงเป็นการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาภาคปกติและภาคพิเศษที่เป็นฆราวาสเท่านั้นค่ะ